โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับโอ๊ย ลืมไปนะครับ วันนี้แต่งตัวเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะเคียนะฮะวันนี้ ตัว กับผมนะครับดิฉันจะพาไปรับทรงผมผู้หญิงนะครับ เป็นทรงผมในแมป ซันซิลนะครับคะ นะครับ แมปซันซิลนะใช่นะฮะ วิธีการนะครับง่ายๆมากเลยคือพอเราเข้าแมปมาแล้วนะฮะให้วิ่งมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดินโคตรช้า ตรงนี้นะครับมันจะมีมินิเกมอยู่นะครับ ผมแต่งตัวละครหญิงมาแบบโคตรสวยเลยเป็นไงเพื่อมาให้เข้ากับทรงผมทรงนี้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับทรงผมนี้จะได้ฟรีนะครับใช่ วิธีการได้คือเราจะต้องเล่นมินิเกมให้ผ่านก็คือมินิเกมในนี้เลยนะฮะเข้ามาแล้วก็รอนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นมินิเกมก็คือมันจะเป็นทาง3ทางนะครับ ให้กด A กับ S ในการหลบสิ่งกีดขวางแล้วเวลาที่มันมีแบบสิ่งกีดขวางทางบนนะครับ เป็นพวกป้ายหรือว่าอะไรให้กด S มันจะเป็นการหมอบนะฮะ S หมอบ AD เป็นการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเคนะฮะใช่แล้วหลังจากที่เจ็บมินิเกมแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทรงผมสุดน่ารัก นี่ไงครับถึงบ้านแล้วนะเพียงแค่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่นี้ก็จะได้ทรงผมมาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกด exit ออกมาได้เลย confirm นะฮะผมได้ที่1ว่ะนะฮะ ยอดไปเลย โอเค ได้มาแล้วนะครับสำหรับทรงผม เอาเขาชวนคุยอะไรก็ไม่รู้นี่เป็นไง ตาลักไหม ตาลักไหมตาลัก